สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องแก้วในช่องน้องแก้วเชียงตุงเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอยู่ที่พุ่มไม้สีเขียวแบบนี้นะคะ ก็วันนี้น้องแก้วจะพาทุกๆคน ไปจับสาวกันค่ะ <laughs> อย่าเพิ่งตกใจนะคะ จะพาทุกคนนั้น ไปจะบอกว่าไปหาของกินเนาะแล้วก็ไป ใช้ชีวิตแบบ ชาวบ้านแบบธรรมดาแบบคล้ายๆเหมือนอยู่ในป่าก็ได้มันก็เป็นวิถีชีวิตที่ จะบอกว่าใช้เงินซื้อไม่ได้ เราต้องทำเองนะคะ แล้วก็มันเป็นวิถีชีวิตที่แบบว่า โอเค แล้วก็วิวบรรยากาศมันก็โอเค ร่มรื่นนะคะ จุดที่น้องแก้วยืนตรงนี้ก็เป็นจุดที่ มีบรรยากาศที่เขียวสมบูรณ์อยู่แล้ว อากาศก็แบบ เลยนะคะ ก็คือท้องฟ้าแจ่มใส อากาศสดชื่นนะคะ ก็คือแบบโดยรวมก็โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องแก้วจะพาทุกคนไปไหนนั้น ติดตามไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ แต่บอกได้คำเดียวว่าไปจับสาวนะคะ <laughs> แต่จะไปจับสาวอะไรแล้วจะคืออะไรตามไปดูเลยค่ะ ก็ที่น้องแก้วบอกว่าจะไปพาทุกคนเนาะ จะพาทุกคนไปจับสาวนั่นก็คือพาทุกคนมาเอาหอยนะคะ ก็คือมันเหมือนสาวอะเนาะ เราไปจุ๊บมันนะเนาะ ก็เราต้องเอาไปจุ๊บนี่คะ เราจับสาวไปจูบกันค่ะ <laughs> เหมือนจับสาวไปจูบนะคะ รักก็จูบไม่รักก็จูบนะคะ ต้องจูบอย่างเดียวถึงจะได้ทาน ถ้าไม่จูบไม่ได้ทานนะคะ ถ้าหากว่าจะเอาไม้แค่ออกมามันก็ออกมายากอะเนาะ ถ้าจูบนี้จุ๊บแป๊บเดียวออกมาแล้วนะคะ นี่เราต้องเอาไม้จุ่มไว้แบบนี้นะคะ อันนี้นี่คือจุ่มไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะน้องแก้วอยู่ข้างบนแล้วก็เอาไม้ขึ้นมาเนาะมันก็จะไม่ค่อยได้เยอะนะคะ เลยให้พี่ชายลงไปงมเลยค่ะ <laughs> ถ้าหากว่าจะจับสาวต้องให้ผู้บ่าวไปจับเนาะไม่ใช่ผู้หญิงไปจับก็เลย ให้พี่ชายไปลงจับหอยในหนองค่ะ มาลุ้นกันว่าจะได้หอยเยอะน้อยขนาดไหนนะคะ ทุกคนดูสิ ถ้าหากว่าผู้บ่าวลงไปจับนี่ได้หอยมาเยอะเลยตะกี้น้องแก้วจับลงขึ้นมานี่ไม่เยอะขนาดนี้นะคะ เนี่ยดู อันนี้คือผู้บ่าวจับนะคะ ได้เยอะ แต่น้องแก้วจับขึ้นมานี่ได้4 ตัวเองนะคะตะกี้ <laughs> แสดงว่าเราต้องให้ผู้บ่าวไปจับนะคะ เพราะว่าจับสาวเนาะก็เลยต้องให้ผู้บ่าวไปจับนะคะ นี่เลย อยู่ในหนองของเรานะคะ หากินตามธรรมชาตินะคะ นี่ <laughs> นี่ค่ะ ก็ต้องจับขึ้นมาแบบรอบๆเนาะแล้วก็ต้องงมดูว่ามีหอยอะไรหรือไม่อะไรแบบนี้นะคะ <coughs> การงมหอยมันก็ต้อง มีวิธีด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่างมไปเรื่อยๆนะคะ ถ้างมไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะบางทีมันก็ได้บางทีมันก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ พาทุกคนมาจับสาวค่ะ <laughs> ที่นี่เป็นเชียงตุงเนาะก็จะเรียกว่าจับสาวเชียงตุงไปจูบก็ได้เหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> เพราะว่าเราต้องเอาไปจูบเนาะ นี่ได้อยู่เรื่อยๆเลย มันติดอยู่ที่ผักกาดเสร็จด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้มันคือหนองผักกาดเสร็จเนาะแต่ก่อนนี่คือเยอะมากคุณแม่นี่มาลงเอาไปขายนะคะ แต่ตอนนี้นี่คือมันไม่มีแล้ว เพราะว่ามันคุณแม่เพิ่งตัดทิ้งเนาะมันเพิ่งหน่อออกมาเองนะคะ มันก็เลยยังไม่มีแล้วอีกอย่างหนึ่งปีนี้คุณแม่น่าจะไม่เอาไปขายนะคะ เพราะว่าน้ำมันลึกนะคะ ขนาดแค่ตรงฝั่งมันเองอะดูสิ ลึกขนาดนั้นแล้วอะ หากว่าข้างในนี่โหคงจะลึกมากเลยนะคะ ปีที่แล้วที่คุณแม่มาลงนะคะ บอกได้คำเดียวว่า มีน้ำของความสูงของน้ำนะคะ ถึงหน้าอกเลยนะคะ คุณแม่ก็ยังมาลงไปนะคะ แต่ปีนี้นี่คุณแม่บอกว่าไม่ไหวนะคะ เป็นผู้บ่าวต้องตามหาสาว <laughs>
เอ้า โอ้นี่มีหลาย
เอาหยอกออกมาหรอ เพราะอันนี้มันคือไม้ที่ใหญ่เนาะมันก็ต้องมีเยอะ
เอ๊ะน้ำเส้นหันก็นี่อันที่หันก็นี่โม่ หันของก้อย
มันก็หามากรอบเลยกา เราต้องเอาไม้มาจุ่มไว้ในน้ำแบบนี้นะคะ มันก็จะมาติดตามไม้นั่นเองค่ะ นู่นที่นู่นก็เห็นมี ระหว่างที่รอพี่ชายเก็บหอยนะคะน้องแก้วก็จะมาเกี่ยวหญ้านะคะ นี่เลยค่ะ เกี่ยวแล้วสักพักหนึ่งก็ได้เท่านี้นะคะ ก็จะเป็นหญ้าเดี๋ยวน้องแก้วหันกล้องหลังให้ดูนะคะ เป็นหญ้าที่วันก่อนที่น้องแก้วถามพี่ FC บอกว่าคือหญ้าอะไรนะคะ ก็พี่บอกว่าให้ไปค้นหาใน Google หรือว่า YouTube อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่มันจะมีคลิปให้ดูนะคะน้องแก้วก็ยังไม่ได้ไปค้นหาเลย แต่มีพี่ๆบางคนบอกว่ามันเกี่ยวกับผู้หญิงมัน มีสรรพคุณสำหรับผู้หญิงนะคะ แสดงว่ามันก็คล้ายๆเหมือนจะมีสรรพคุณที่ว่า มดลูกอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็จะมาเกี่ยวหญ้าตัวนี้ไป หยอดอุ้มสิออมสินค่ะ จะไปหยอดตู้ออมสินนะคะ <laughs> ตู้ออมสินของน้องแก้วค่ะ จะไปหยอดออมสินนะคะนั่นก็คือจะเอาไปเลี้ยงวัวนั่นเองค่ะ วันนี้เป็นเหล็กเลี้ยงวัวเป็นเหล็กจะบอกว่าเป็นเหล็ก จะบอกยังไงอะเด็กมาตัดหญ้าไปเลี้ยงวัวนะคะ เป็นเด็กเลี้ยงวัว1วันค่ะวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นหญ้าอะไรนะพี่ๆบอกว่าน้องบัวแก้วถ่ายเร็วเกินไปแล้วพี่ๆก็ไม่เห็นชัดนะคะ วันนี้น้องแก้วจะถ่ายกล้องหลังแล้วก็ให้เห็นชัดๆเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าหญ้าตัวนั้นมีหน้าตาแบบไหนแล้วก็ยังไงนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะหญ้าตัวนั้นก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ น้องแก้วก็ยังไม่ได้ไปค้นหาดูเลย ตั้งแต่พี่ FC บอกมาแล้ว น้องแก้วก็ยังไม่ได้ไปค้นหาเลย ถ้าหากว่าน้องจำชื่อไม่ผิดหรือว่าอ่านไม่ผิดนั่นก็คือยาสีแผกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็น่าจะอ่านผิดหรือเปล่าอ่ะเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันคือแบบนี้นะคะ หน้าตาของหญ้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แต่น้องเคยไปเห็นใน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไม่ใช่ในทีวีก็น่าจะเป็นใน YouTube นะคะ เพราะว่ามีคุณป้าคนนึงเนาะเขาจะบอกว่ายาตัวนี้น่ะป้าเอาไปขายได้ด้วย แล้วก็ได้มีรายได้ดีด้วย เพราะว่ามันคือยา มันมีอะไรหลายๆอย่างนี่แหละ แต่น้องแก้วไม่ค่อยสนใจนะคะ ก็เลยจำไม่ได้นั่นเองค่ะ นี่เลยยาก็จะหน้าตาประมาณนี้ ก็จะมียาวมาก ดูสิคะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ จะมีเยอะมาก จะมาเกี่ยวไปให้วัวทานนะคะ เดี๋ยวจะไปค้นหาว่ามันมีสรรพคุณอะไร ถ้าหากว่ามันดีก็จะเอาลองไปทานดูนิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้เอาไปให้วัวก่อนดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะกำลังเขียวน่าทานเลยค่ะ น่ากินเนาะ ถ้าสำหรับวัวต้องเรียกว่ากินนะคะ <laughs> แล้วแก้วใช้คำผิดบ่อยมากเลย ถ้าใช้คำผิดก็ต้องขอโทษและก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนจากที่น้องแก้วปาดหญ้าได้สักพักหนึ่งเหงื่อก็เริ่มไหลแล้วนะคะ ถึงอยู่ในร่มไม้แต่เหงื่อก็ไหลได้เหมือนกันนะคะ ถึงเราจะอยู่ที่ในร่ม ถ้าเราทำงานยังไงก็ต้องมีคำว่าร้อนค่ะ ไม่ร้อนกายก็ร้อนใจ <laughs> เพราะว่ากลัวเนาะว่าเอ้ยงานของเราจะเสร็จไหมวันนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใกล้จะเต็มแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วนี่ คนที่เขาเก็บหอยก็ยังเก็บอยู่เลย อยู่ในหนองนู่นเนาะ งมงามงมงามส่วนกันอยู่ในหนองนู่นเลย เขาเก็บหอยเราตัดหญ้านะคะ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคนใกล้จะเสร็จแล้วอีกไม่นานนะคะ สู้ๆค่ะ <laughs> หญ้าที่เกี่ยวก็เต็มแล้วนะคะ แต่น้องบัวแก้วถือไม่ไหวเพราะมันหนักนะคะ ก็เลยจะให้พี่ชายมาถือนู่นเดินมานู่น <laughs> นี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรากลับบ้านพร้อม ๆ กันค่ะ นี่แสงมันไม่ได้เนาะ จะกลับบ้านดูอะไรนี่ก่อนค่ะ ปูกับหอยนะคะ ที่เขาเก็บในหนองตะกี้เนาะ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ย ปูสมัยนี้เป็นสีแดงๆสีแดงๆแบบนี้เลย สมัยก่อนจะเป็นสีขาวๆนะคะ เนี่ยปูเนี่ยหอย อันนี้หอยจุ๊บหรือว่า อันนี้หอยจุ๊บที่เชียงตุงเรียกว่าหอยอีนะคะ นี่ ที่ไทยน่าจะเป็นหอยจุ๊บแหละ เพราะว่าเราจุ๊บมันนะเนาะรักก็จุ๊บไม่รักก็จุ๊บเหมือนพี่ FC คอมเมนต์มาบอกอะ <laughs> <laughs> อันนี้ไปจับสาวมาจับสาวนะคะ ต้องให้บ่าวมาจับเนาะบ่าวมาจับสาวนะคะ เพื่อที่จะเอาไปจุ๊บค่ะนี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะตะกี้เราไปจับสาวมาแล้วเนาะก็เอามาแกงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่ จะให้ดูเมนูตัวนี้ ดูหน้าตาสิคะ น่าอร่อยไหมคะ อันนี้คือไข่ตำนะคะ อันนี้ก็ตำไข่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น ตำแตงนะคะ น่าทานมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแกงผักรวมค่ะที่ทานในวันนี้นะคะ แกงผักรวมนะคะ อันนี้ค่ะ เมนูที่เรารอคอยไปจับสาวมา อันนี้คือเป็นสาวที่เราไปจับมาตะกี้นะคะ นั่นก็คือหอยนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเมนูหอยนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือปลาค่ะ ผัดปลาหรือว่าทอดปลาประมาณนี้เนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเมนูนี้ค่ะ กินแล้วต้องติดใจค่ะ เมนูนี้คือ น้ำพริกนะคะฝีมือของคุณพ่อนั่นเองค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นผักที่จิ้มกับน้ำพริกนะคะ นี่เลย แกงทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ยังไม่มีใครมาเลยดูสิ เดี๋ยวขอเรียกพี่ๆมาทานข้าว เรียกพ่อเรียกแม่เรียกพี่ๆมาทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตอนพี่ๆจุ๊บสาวนะคะ จะจุ๊บสาวต้องให้บ่าวจุ๊บเนาะถึงจะโอเคนั่นเองนะคะ ถ้าน้องจุ๊บมันก็รู้สึกมันจะไม่มันนะคะ <laughs> คนที่ไปจับหอยนะคะ <laughs> เอาเลยค่ะ เริ่มจากเมนูหอยเลย จุ๊บสาวเลยค่ะ
กินหอยเนี่ย กินไข่นี่
เอาเลยเอาเลยลองชิมดู เคยกินหนูอะ อร่อยไหม <laughs> ดูจากสีหน้าสิคะ อร่อยไม่อร่อยดูความข้าว <laughs> พี่ชายเขินนะคะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินธรรมชาติเลยค่ะ เอาแบบธรรมชาติเลยนะคะ ตอนกลางคืนแล้วก็ไฟดับด้วยนะคะ มันก็เลยมืดๆนิดหนึ่งจุ๊บสาวให้เห็นสักตัวหนึ่งสิคะ เอาเลยค่ะ จุ๊บเลย เอาแบบเสียงดังๆเลยค่ะ ว้าว น้ำลายไหล <laughs> เอาอีกตัวหนึ่งยังไม่พอ
อืม
<laughs> วันนี้ทานข้าวกับผู้บ่าวนะคะ <coughs> อ้าวอร่อยจริงๆเลย ว้าว อร่อยสุดๆเลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ จะเริ่มทานข้าวแล้วนะคะ เย็นนี้ทุกคนได้อะไรทานกันบ้างคะ มาทานด้วยกันไหมคะ น้องแก้วขอไม่ชิมให้พี่ๆได้เห็นนะคะ เพราะว่าน้องบัวแก้วไม่ค่อยชอบทานหอยสักเท่าไหร่หรือว่าไม่ทานเลยก็อาจจะบอกได้นะคะ ก็ต้องขอโทษและก็ต้องขออภัยด้วยนั่นเองค่ะ แก้วขอตัวทานข้าวกับพี่ชายก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้ไปจับสาวมาจูบแล้วนะคะ นั่นก็คือไปจับหอยมาจูบนั่นเองค่ะรักก็จูบไม่รักก็จูบนะคะ ทานเมนูหอยด้วยกันค่ะในค่ำคืนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะน้องบัวแก้วก็จะไม่ได้ไปไหนก็จะเลือกถ่ายวิถีชีวิตที่น้องบัวแก้วใช้ประจำวันนะคะ เช่น ไปหาอาหารอะไรบ้างทำอะไรบ้างทำกิจกรรมอะไรบ้างแต่ละวันนั่นเองค่ะ ก็ ขอลาพี่ FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะนางเอกป้าแวนของเราก็มาแล้วนี่ไง ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ รอชมได้เลยว่าน้องแก้วจะไปไหนแล้วก็ทำอะไร